Dusty 3D Print ครับ First flight ก็ดูอาการนิดนึงนะครับ ผมว่าอาการเครื่องบินเป็นอย่างไรนะครับ ก็ บินนะครับ ผมว่า first flight เนี่ยถือว่าผ่านนะครับ ผมอาการบินก็บินขึ้นได้ แต่การบังคับก็ยังยากอยู่นะครับ เพราะอารมณ์มันแรง อันนี้ canopy ก็หลุดไปนะครับ ไม่เป็นไร บินได้โอ้ การ first flight เราต้องดูอาการเครื่องบินนะครับ นี่ครับ ถ้าลมไม่แรงนี่ แต่ผมคิดว่า CG อาจจะต้องปรับอีกนะครับผม หัวยังเบาครับกันเยอะ บินตามลม นี่ครับ Dusty 3D Print ครับ สูงนิดนึงนะครับ โอ้โห ลมกดนะครับผม แต่ถ้าบินตามลมไม่มีปัญหานะครับ ต้องใช้ความเร็วนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราต้องลงมาปรับ CG นะครับ ถ่ายภาพวิดีโอโดยมืออาชีพนะครับผม จาก DJI ค่าย DJI ครับ วันนี้ซื้อตัวมาถ่าย Dusty ค่าตัว ตากล้องนะครับแพงกว่าเครื่องบินแพงกว่าชุดไฟทุกอย่างที่ผมมีนะครับค่าตัวนักบิน
หนึ่งเมา เบียร์3 ลัง
นะครับพรกฉุกเฉินมา test เครื่องบินด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรอาจารย์เราไงเราก็โดนคู่ขังรวม
ดูดิแม่งโคตรเลยบิน มันลม ผมจะหาวิธี
มาแล้วกำลังลงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมิ
ไม่ได้นะครับ ลมแรงครับผมขึ้นไปใหม่ครับ ลมเร็วครับ โอ้โห
สวยงาม
ลมแรงครับผม <laughs> โอ้ยต้องมาเร็วกว่านี้ลม เฮ้ยน่าจะผ่านนะ ลงไม่ผ่าน
ไม่เจ็บ
ลงไม่ผ่านพี่ ลมแรงก็ คือ CG มันไม่ดีครับ CG ไม่ดีก็เลยลงยากนิดนึงลมแรงด้วย
สภาพเป็นไงอาจารย์
อีกหนึ่งไฟนะครับผมก็ แค่นี้ ครับ
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อย